นี่เราจะสามารถเข้าบ้าน Minecraft ได้ท่านผู้ชม <laughs> ไม่โคตรเท่เลยบ้านใน Minecraft นี่เป็นการออกแบบที่สุดยอดมากเลยเห็นไหมบ้าน Minecraft ของเราเฮ้ยเราสามารถกดระเบิดได้ท่านผู้ชมดูดิ แตกอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยมันวิ่งมาแบบนี้เลยเหรอ ไม่เอ้าผมไม่รอดอุ้ย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Minehaven นะท่านผู้ชมน่าจะเป็น map ที่เกี่ยวกับ Brookhaven นะท่านผู้ชมซึ่งข้างในมันจะเป็นเกม Minecraft เว้ยพูดง่ายๆมันจะเป็น Minecraft เวอร์ชัน Brookhaven เว้ยท่านผู้ชมมันจะเป็นยังไงวะจุดเด่นของ Minecraft ใช่ไหมมันจะเป็นเกมที่เป็นบล็อกกล่องสี่เหลี่ยมใช่ปะอันนี้เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะถ้าผมเจออะไรใน map ที่เกี่ยวกับ Minecraft ผมจะไม่สามารถอธิบายให้ได้ผมจะพูดแค่เท่าที่ผมเห็นนะท่านผู้ชมประมาณนั้น เพราะ <laughs> ว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้ขออภัยโอเคนั่นก็ผมก่อนจะไปรับชมว่าข้างในมันคืออะไรก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วอะไรเนี่ยไอ้ซอมบี้ไม่มีหัวมันมาทำอะไรผมเฮ้ยเราสามารถเอาปืนอะไรได้ท่านผู้ชม เฮ้ยปืนยิงซอมบี้ได้ นี่แล้วมันก็จะมีบล็อกอะไรบล็อกหินบล็อกไม้ต่างๆเราสามารถเก็บได้เว้ยท่านผู้ชมดูดิ อันนี้ปืนอะไรวะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมได้ปืนแล้วเฮ้ยมันมีตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่อันนี้เป็นปืนแช่แข็งวะเนี่ย โอ้ my god ใจเย็นๆเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยแกะเหรอเอ้าแตก <laughs> ไอ้โคตรเท่เลยเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย iron golem อะไรวะให้เราสามารถกลายเป็นตัวละครใน Minecraft ได้เหรอ สวัสดีอ้าวทำไมผมไม่เห็นหัวผมอ่ะเห็นแต่หน้าผมอ่ะ <laughs> หน้าผมหายไปไหนท่านผู้ชม โอ้มันมีปืนมีอะไรให้ใช้แล้วก็อันนี้อะไรสปริงอะไร อ๋อถ้าเราเอาสปริงอันนี้เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะผู้ชม แต่ถ้าเราเอาอีกอันเราจะน่าจะ กระโดดสูงหรือเปล่าเห็นไหมสปริงอีกอันจะกระโดดสูงไหมนะ โอเคอันนี้จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าสตีฟหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น Minecraft เหมือนกันสวัสดีสตีฟนายทำไมอ้าวล้มลงเหรอ <laughs> เฮ้ยแล้วมีต้นไม้นาลงพักด้วยนะผู้ชมเราสามารถขุดอะไรได้ป่าวะอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วบล็อกต่างๆเราสามารถวางได้ปะ ไม่ได้นะ บล็อกไม้บล็อกอะไรอันนี้เป็นแตงโมอะไรหรือเปล่า บล็อกสีชมพู น้ำตกอันนี้เป็นเตียงนะท่านผู้ชมเว้ยเตียงด้านนี้เราสามารถนอนได้ปะอย่าบอกนะแตกอีก กระทืบกระทืบ <laughs> นี่ผมถือไอ้นี่ผมจะวิ่งเร็วนี่เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยแกะแดงเหรอยิงได้ปะ จิ้วจิ้วยิงยิง แต่ถ้าเราชนมันแตกนะท่านผู้ชมดูดิ ไอ้มีระเบิด TNT ด้วยนี่ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดู TNT คืออะไรอะระเบิดเหรอ สวัสดีเก็บได้เปล่า เฮ้ยเราสามารถกดระเบิดได้ท่านผู้ชมดูดิ แตกโอ้ย เรากระเด็นมันเลยเหรอกดทีเมื่อกี้เรากระเด็นเลยเหรอถึงกับกระเด็นเลยเว้ยท่านผู้ชมในเมืองมันมีอะไรอีกปะวะโซนสนามบินโซนด้านนู้นมีอะไรเฮ้ยโซนด้านนู้นมีบ้านอะไรเฮ้ยท่านผู้ชม พี่มาแล้วซอมบี้ไม่มีหัวมันจะไล่เราโอเคเราก็เอาปืนยิงมันผมแนะนำให้พกอาวุธอะไรด้วยนะ อันนี้คืออะไรวะเราสามารถยิงได้ปะ ก้อนอะไรวะ เราสามารถเข้ามาในก้อนนี้ได้ท่านผู้ชมแต่มันก็ไม่มีอะไร แล้วไอ้นี่กลางแมปมันคืออะไรวะเนี่ย ถ้วยรางวัลเหรอน่าจะเหมือนถ้วยรางวัลอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดูไปทีละโซนนะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากมีไอเทมวิ่งเร็วเรา นี่ชนแกะไปเลย เราสามารถเดินไปใน map ได้แบบรวดเร็วนะท่านผู้ชมนะด้วยสปริงสีแดงของเรานั่นเอง ให้ท่านผู้ชมดูมีแมคโดนัลล์ด้วย <laughs> อันนี้คือบ้านใครวะเนี่ยสวัสดี เราสามารถเข้าไปในบ้านได้เปล่า เข้าไม่ได้นะท่านผู้ชมบ้านใครวะเนี่ยโคตรเท่เลย บ้านสไตล์ Minecraft อันนี้อะไรเนี่ย XOXO สวัสดีเฮ้ยเบคอนนายมาเป็นพนักงานขายของอยู่ที่นี่เหรอโอ้ฉันหิวน้ำมีน้ำกินไหม เราสามารถเอาน้ำได้เปล่าน่าจะไม่ได้ กดน้ำได้เปล่าไม่ได้ แล้วก็ผมชอบบ้าน Minecraft มากเลยถ้าเราจะเข้าไปผมว่าเราต้องใช้สปริงฟ้าไปกระโดดขึ้นไปแบบนี้เห็นปะ นี่เราจะสามารถเข้าบ้าน Minecraft ได้ท่านผู้ชม <laughs> ไอ้โคตรเท่เลยบ้านใน Minecraft นี่เป็นการออกแบบที่สุดยอดมากเลย สวัสดีนายมาทำอะไรอยู่นี่เอาปืนยิงได้ปะ มันไส้อะไรเงี้ย <laughs> โอ้เข้าบ้านไม่ได้เสียดายไม่ได้ไปชมความงามของบ้านเลยให้มีอีกหลังหนึ่งเลยท่านผู้ชมด้านนี้ไปนี่ใช้สปริงแดงของเราแมคโดนัลล์น่าจะเหมือน map ที่ผมเคยพาเข้าไปหรือเปล่าข้างในก็จะเหมือนกัน นี่มีอะไรนี่มีคุกกี้อะไรให้กินด้วย บนร้านก็จะประมาณนี้หรือเปล่าแมคโดนัลล์ นี่ภาพอาจจะเร็วหน่อยผมใช้สปริงวิ่งเร็วเว้ย เสียดายเข้าบ้านพวกนี้ไม่ได้ท่านผู้ชมถ้าเข้าได้น่าจะดีนะ เข้าไม่ได้เว้ยอันนี้ทะเลก็น่าจะแห้งแล้ง <laughs> โซนนี้ โซนโรงเรียนมีอะไรป่าวะขอดูรอบๆ map ไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเนาะใช่ไหมท่านผู้ชมวันนี้ผมเจออะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรทำไมมันแตกเนี่ย ฮัลโหลคืออะไรวะเราสามารถยิงได้ปะ มันคือก้อนอะไรวะทำไมมันแตกสลาย เอ้ยสวัสดีน่าจะโซนิกหรือเปล่าตัวเนี้ย โซนิกเหรอ น่าจะโซนิกหรือเปล่ามีอะไรอีกวะ ด้านนู้นมีอะไรเปล่า แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือยังไงวะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยท่านผู้ชมเราต้องจัดการมัน มันคือตัวอะไร เอ้ยมันจะมาหาเราแล้ว ไม่นะ ท่านผู้ชม มันสามารถโจมตีเราได้ว่ะเราเข้าไปใกล้มันนะเอ้ยแต่มันออกจากโรงเรียนไม่ได้ท่านผู้ชมไม่เราต้องจัดการมัน มันนี่ยิงเข้าไป หรือปืนเราไม่แรงพอวะ ไหนใช้ปืนเขียวดิท่านผู้ชมผมหนีจากมันก่อนผมกลัว <laughs> มันใส่ผมเมื่อกี้เกือบไม่รอดอันนี้อะไรนี่แกะดำเหรอสวัสดีแกะดำชนแตก อันนี้แกะสีชมพูชนแตกแล้วก็สถานีดับเพลิงน่าจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม ในโรงพยาบาลมีอะไรเปล่าวะมีห้องลงห้องลับแปลกๆหรือเปล่า ห้องเอ็กซเรย์ ถ้าเข้าได้น่าจะเท่นะดู ก็ไม่มีอะไรตรงนี้โรงพยาบาลมันเปิดได้เหรอข้างๆแถวนี้ หรืออะไรวะอันนี้คืออะไรนี่มีบ่อน้ำมีอะไรด้วยเหรออันนี้คืออะไรเนี่ยทุ่งนา สามารถเกี่ยวข้าวได้ปะ <laughs> น่าจะไม่ได้มีอะไรวะอันนี้ก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูโซนด้านนี้มีบ้านอะไรด้วยน่ารักมากเลยดูดิโอ้บ้าน Minecraft สวัสดีเราสามารถสร้างบ้านได้ปะวะนี่มันมีบล็อกอะไรพวกนี้ให้ มันมีอุปกรณ์ให้เว้ยแต่เราไม่สามารถสร้างได้หรือเปล่า มันวางบล็อกไม่ได้เว้ยท่านผู้ชมถ้าวางได้น่าจะสร้างได้ไม่รู้ว่ามันเอาตั้งไว้เฉยนะโอ้ถ้าสร้างได้ก็น่าจะดีนะท่านผู้ชมเราจะสามารถสร้างบ้านแบบ Minecraft อะไรเงี้ย เสียดายสร้างไม่ได้เว้ยสวัสดีทำไมนายไม่ให้เราเข้าบ้านนะนาย เอ้ามันเปิดประตูได้นี่ผมไม่ได้คลิกประตูเปิดท่านผู้ชมเห็นไหมบ้าน Minecraft ของเรา เราออกมาแล้วก็ปิดประตูนะนี่เป็นไง เอ้าประตูไม่ปิดประตูเปิด <laughs> เอ้าแสดงว่าหลังอื่นเราก็เข้าได้นี่เอ้าเราสามารถเปิดประตูเข้าได้ แล้วนี่เราสามารถปิดได้ปะเข้ามาแล้วก็ปิดได้เปิดหน้าต่างได้ปะไม่ได้เปิดได้แต่ประตูนะเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้สวยว้าวว้าวว้าวแต่ไม่ใส่ประตู ในเป็นบ้านแบบมีเพลิงหน้าบ้านประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรอีกวะ เดี๋ยวผมมาดูโซนด้านนี้ก่อนผมยังไม่ดูเลย ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้โดนผมแช่แข็งตั้งแต่ต้นคลิปเลย ยังรอดอีกเหรอเรียบร้อยไม่รอดแล้วไปสวัสดีใครเนี่ยมาใส่สูทอะไรไม่นะท่านผู้ชมมีอะไรให้ชมอีกวะเนี่ย Minecraft เราเนี่ย อันนี้คือบ่อน้ำอะไรเราสามารถลงบ่อน้ำได้ปะ อุ้ย บ่อน้ำเท่าหน้าอก นึกว่าลึกมาก ยิงบ่อน้ำทิ้งได้ปะหรืออะไรยังไงมีอะไรป่ะด้านหลัง ด้านหลังน่าจะไม่มีหรือเปล่าหมดแล้วหรือเหรอ หมดแล้วหรือยังไงวะเนี่ยฮัลโหลมีอะไรอีกเปล่า หมดแล้วเหรอ Minecraft ของเราท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกลับมาบ้านหลังเนี่ย ผมว่ามันเข้าบ้านไม่ได้ผมกดเปิดประตูไปแล้วนะ นั่นไงเข้าไม่ได้จริงๆมันเข้าได้แต่โซนด้านนู้น โซนนี้เข้าไม่ได้เว้ย มีร้าน XO XO แล้วมีอะไรอีกวะน่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่า เครื่องบินเป็น Minecraft อีกปะวะ น่าจะเป็นเครื่องบินปกติหรือเปล่า โซนเครื่องบินตัวเนี้ย หรือเปล่าหรืออะไรยังไงน่าจะไม่ใช่ Minecraft เห็นไหมเป็นเครื่องบินแบบปกติอยู่นะ ก็น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วหรือเปล่า แต่ผมทำไงจะจัดการไอ้ตัวนี้ได้ท่านผู้ชมมันใส่ผมเกือบไม่รอด ผมยิงมันทะลุนี่ได้เปล่า ผมจัดการมันไม่ได้ ผมทำไงดีผมจะจัดการให้ ผมจะจัดการมันได้ผมทำไงดี นี่เป็นบ่อน้ำไม่มีน้ำนะท่านผู้ชมนะโอ้โห หมดแล้วหรือเปล่าว่า Minecraft เหรอ ต้นไม้เราสามารถตัดอะไรได้วะไม่มีอาวุธอะไรให้ใช้เหรอเหมือนที่เขาขุดอะไรผมเห็นเขาเล่นเวลาเขาเล่นแล้วเขาขุดอะไร จุบจับจุบจับเนี่ยผมแปลงร่างไปในพวกนี้ไม่ได้เหรอผมเข้ามาแล้วหน้าผมหายแบบเนี้ยมันไม่ให้ผมแปลงร่างเลยเราต้องเดินผ่านตัววะไม่ใช่นี่หว่าเราก็ยังกลายเป็นแบบนี้อยู่ดี ให้นี่มีอะไรท่านผู้ชม มีคบเพลิงเหรอเป็นไฟ มีต้นไม้ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้หรือเปล่าสำหรับ Brookhaven เวอร์ชัน Minecraft นะก็ถือว่าทำ map ได้ดีมีปืนมีอะไรให้เล่นด้วยนะท่านผู้ชมนี่ผมชอบสปริงอันนี้มันทำให้เราวิ่งเร็วไปกับสปริงกระโดดสูง โอ <laughs> เคนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Brookhaven เวอร์ชัน Minecraft เฮ้ยตัวนี้มันออกมาแล้วท่านผู้ชมไม่มันหลุดมาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปจัดการมันอย่าเพิ่งปิดคลิปผมจะไปจัดการมันก่อนมานี่มานาย จะไปจัดการแกจะไม่ปล่อยแกรอดหรอก ยิงปืนแช่แข็งเข้าไป ท่านผู้ชมอุ้ยมันวิ่งมาแบบนี้เลยเหรอ ไม่เอ้าผมไม่รอดอุ้ยมันโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชมผมแทบจะวิ่งหนีไม่ทันแบบผมมีสปริงวิ่งเร็วอยู่ทำไมผมไม่ใช้วะ ถ้ามันตัวอะไรวะทำไมมันจัดการยากเลยวะท่านผู้ชมวะ ทำไมมันโหดจังอ่ะ ยิงมันไม่โดนเนี่ย ดู มันวิ่งใส่ผมท่านผู้ชมไม่ มันตัวอะไรเนี่ยไอ้รู้บอกดีไม่รอดแล้วท่านผู้ชมโอ้ my god มันวิ่งเลยผมไม่หยุดเลยว่ะแต่ถ้าเราเข้าไปใกล้มันเราจะไม่รอดนะท่านผู้ชมเราต้องอยู่ห่างๆมันเว้ยมันวิ่งตามเราไม่หยุดเลยนะโอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าใครปราบไอ้ตัวดำๆนั้นได้ก็บอกผมด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายสำหรับ Minecraft ของเรา โอ้ my god